เดี๋ยวเรากดเพิ่ม bet ไปเลย
等我諗下先。
หมุนยาวๆครับ มา กำไรมันมาแล้ว แต่มันยังไม่พอครับ ฉะนั้นต้องไปอีกเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงฝันของเรา วันนี้จะแตก10แตกร้อยแตกพันแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านนี่ครับผม แต่คิดว่าน่าจะแตกหมื่นครับ แตกพันผมไม่พอใจ <laughs> โอ้ยโอ้ย มา ทีละ30ทีละ30
ความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วนะครับผมแน่นอนนะครับมากันวันนี้นะครับเฮียก็มาเล่นสล็อตออนไลน์กันนะครับผมสายเทาอย่างเราๆนะครับผมก็ต้องหาเงินด้วยกันวิธีนี้เลยนะครับผมแหม่ได้เงินจริงนะ ใครบอกว่าไม่ได้แล้ว วันนี้นะครับเฮียก็จะมาเล่นเกมนี้เลยครับผมทุกคน Mahjong Ways ครับผมเกมนี้นี่บอกเลยว่าสาย Street Fighter นะฮะชอบ combo กันล้วนๆนะฮะยิ่ง combo ดีนี่ยิ่งคูณดีเลยครับผมต้องมาดูกันว่าวันนี้นี่จะคูณหนักกันหรือเปล่านะครับผมพร้อมแล้วก็ตั้งกันแล้วก็ กดหมุนไปเลยครับ ตึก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 โอ้ย48ครับเป็นเลขที่ผมชอบมากในบรรดา1
二条。
ถึง 100ครับผม ถือว่าเปิดมาได้ดีครับหมุนแล้วได้อีก 48ครับแม่เป็นจังหวะที่ดีครับเป็นเลขนำโชคของผมครับแสดงว่าวันนี้นี่ได้ลงแน่นอนครับคลิปนี้ไม่ได้ทิ้งเปล่าๆแน่นอนครับกำไรมาแน่นอน <laughs> นี่เห็นในช่องแบบแตกหมื่นแตกหมื่นนี่ก็มีบ้างบางครั้งที่เสียนะครับผมแล้วตอนนี้ครับโอ้
东园一点红。东园一点红。
scatter ไอ้แถวล่างมันนับให้ปะวะ ไม่น่านับมั้ง <laughs> เพิ่งเลยวะ <laughs> อ่ะลงมา เสียดายไม่นับแถวล่างว่าแบบติ่งอะติ่มอะ ติ่มหน่อยเดียวอะไม่นับให้หน่อยวะ <laughs> มาครับหมุนหมุนไป ช่วงนี้กำลังเงียบอยู่ครับ ยังไม่มีจังหวะให้เติบโต ให้ได้พูดคุยกันครับ โอ้โหแล้วเงียบจริง
五条。
380ครับผม เอาแก้วลงแทบไม่ทันเมื่อกี้จังหวะกินน้ำ อุ้ยแล้วมาตึงๆแล้วยังไงครับตัวสุดท้าย Mahjong Ways นี่เข้า scatter แค่3ตัวเท่านั้นนะครับไม่ต้องถึง4ครับ ไม่มีเลย อ้าวแต่ก็แตกอยู่96บาท
五条。
ตึงตึงดึงอุ้ยได้มาอีก80 บาทครับ combo ให้ไหมไม่ combo เหลือ9หมุนครับ8หมุนนะครับ แล้วได้มาอีก48 บาทครับ ถึงวันนี้จะเป็นเลขนำโชคนะครับแต่แน่นอนว่าวันนี้ต้องได้แน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่าจะได้ฉันช่วงไหนครับนี่เราเพิ่งเล่นไปไม่กี่นาทีไม่ได้ไม่มีโอกาสที่จะได้ วายเข้าดอกนี้ครับ160ครับผมเขาเรียกอะไรนะกำลังจะพูดว่า ใครที่แบบว่าเล่นแค่3-4นาทีแรกแล้วได้แบบกำไรแบบเยอะๆมากๆเลยนี่คือแบบว่า โอ้โห
东园一点红。
โชคดีอยู่นะครับ <laughs> มาเหลือ2หมุนครับ โอเคครับ หมดหมุนแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการเพิ่มเบ็ดไปเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆครับวันนี้ อยู่กันยาวๆแล้วแบบ scatter มาแบบตึ้งตึ้งตึ้งอะไรนี้ถ้าจะมาก็มากันให้ครบ <laughs> ไม่ต้องมาทีละดอก2ดอก เอ้าเรามา60 บาทครับมาแล้ว เราไม่ combo วันนี้นี่อยากจะ combo ก็ไม่ให้ combo เอ้าแล้ว ไม่รู้หรอก ไม่เข้าหรอก <laughs> ปกติคนต้องบิวใช่ไหม ตัดพ้อเลยกู <laughs> ไม่เข้า <laughs> มา160ครับ ตึง แล้วอะไรเนี่ยมาแบบหลอกล่อครับ240แล้ววายดอกนี้จัดซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ740ครับผม แจ่มเลย มาอีก200แล้ววายเข้าไหมวายเข้าดอกนี้ วายอยู่ฝั่งขวานะครับส่วนใหญ่นี่เพลาของเราวางไว้ซ้ายหมดเลยครับ อุ้ยมา ขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะเพราะมัน2แถวนี่ครับได้จริงครับมาแล้วครับผมแหมช่วงกอบโกยกูมาถึงแล้ว มา เมื่อกี้ไม่ combo ไม่เป็นไรนะรอ combo ตอนเข้า scatter เลยแล้วกัน มาดูกันครับว่าจะได้กันเท่าไหร่ครับ เริ่มไปเลยมา ขอหนักๆขอเต็มๆเอาเยอะๆนี่ครับผม220ครับผมแล้ววาย2ดอกแบบนี้ครับผม1,920ครับผมโอ้โห มาแล้วมาแล้ว แค่เปิดมาก็ขนลุกขนชูกันเลยทีเดียว ได้มาอีก400ครับแล้ววายเข้าดอกนี้แน่นอนครับผมต้อง combo เข้าต่อเนื่องเป็น 1,080 ครับผมแล้วกรอบทองมาอย่างเยอะแบบนี้ไม่เข้าต่อเนาะ กำลังบิวให้เข้าต่อเลยอ่ะ เอามาหน่อย เหลือ5หมุนนะมา4หมุน3หมุน2หมุนเอ้ยให้แค่นี้จริงหรอขอเพิ่มดิขอเพิ่มได้ปะเนี่ย480มาแล้วแล้ววายเข้ามา เนี่ย3,200แล้วผมยังไม่พอเอ้าแล้วเข้าอีก720แล้ววายเข้าดอกนี้ โอเคโอเค เท่านี้ก็ได้ <laughs> พอเท่านี้ก็ได้ <laughs> ไม่ขออะไรเพิ่มละ เอ้าแล้วยังให้ต่ออีกบ้าบอจริงเชียวเธอเนี่ยนี่ได้มาอีก 2,000 ครับแล้ววายเข้า2ตัวแบบนี้ครับแน่ๆครับ400บ้าบอจริงเชียวให้มาอีกหรอ ขอบใจนะที่ให้ <laughs> หมั่นไส้นะหน้าหมั่นไส้เลยจะกด dislike ผมนะครับทุกท่าน <laughs> ขออภัยด้วย แหมมันต้องเล่นกันแบบมีอรรถรสแบบนี้แหละครับจะได้ไม่น่าเบื่อกันนะจะมานั่งเหงานั่งง่วงกันทำไมวะ เอ้าแล้วยังไงอย่าบอกนะจะเข้าอีกแล้วอ่ะกูเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองนะ <laughs> ยังไงเข้าอีกวะ <laughs> เอ้ยเข้าอีกนี่กูตบโต๊ะเลย ชื่นใจ นั่งเล่นสล็อตพร้อมกับน้ำอัดลมซ่าๆนะสักขวด มันได้ feel มันได้ครับ ขนมอีกสักถาดครับเพื่อนๆ แนะนำเลยครับ เดี๋ยวเรากดเพิ่ม bet ไปเลย
等我諗下先。
หมุนยาวๆครับ มา กำไรมันมาแล้วแต่มันยังไม่พอครับ ฉะนั้นต้องไปอีกเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงฝันของเรา วันนี้จะแตก10แตกร้อยแตกพันแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะแตกหมื่นครับ แตกพันผมไม่พอใจ <laughs> โอ้ยโอ้ย มา ทีละ30ทีละ30
二条
180แล้ววายเข้า2แบบเลยนี่ มาอีก300จบแล้ว เอามาให้แบบตื่นเต้น มา180ไม่มีวาย ตึงดึงตึงดึงตึงตึงตู้ ไม่มี ยังไม่เข้าอีกครับ อุ้ย180มาแล้ว มาอีก120ครับผมโอ้แต่วันนี้นี่ Mahjong Ways combo นี่ซบเซามากเลยนะแตกทีละนิดทีละหน่อย อยากได้ combo แบบยาวๆคูณกินยาวๆไปเลย อ่ะ มาวายดอกนี้ก็ต้อง combo แล้วล่ะ 1,200 ครับโอ้ยมาสิเอาสิกูไม่เงียบแล้วครับมาอีก450ครับผมยาวๆครับดอกนี้พอพูดแล้วก็ขอยาวๆมาเลยแล้วก็หมดแล้ว เก็บวายมาครับ ยังไงเอ่ย อ่ะหมดแล้วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะยังไง วันนี้ครับผมโอ้โหเข้าหมุนฟรีครับเข้า free spin 2 รอบแล้วนะครับผมแม่มาดูกันมาอ่ะ ขออนุญาตลุกไม่ติดแล้วดอกนี้มา ถ้าได้เข้าแล้วคือจังหวะ พลิกเกมและได้เงินครับ หมุนแบบเรื่อยๆเร็วๆโอ้โหแล้วนี่ครับผม1,080แล้ววายมาอย่างเยอะแบบนี้ครับ 4,500 ครับแล้ววายมาอีก2ตัวอย่างเยอะอีกแล้วครับผมมาอีก 5,400 ครับโอ้โห มึงแตกเยอะไปไหนเนี่ยโอ้แล้วได้มาอีก300ครับแล้ววาย2ตัวแบบนี้ครับกรึ่งๆเลยครับผมอีก 2,100 ครับผมโอ้โห คอมโบยาวๆครับดอกนี้ครับเข้า free spin แบบไม่ต้องซื้อครับวันนี้หมุนกันล้วนๆเลยครับผม automatic <laughs> automatic มือเลยครับผม โอ้โหนี่ครับผม 13,440 บาทครับ โอ้ว้าว มายังเหลือ5หมุนครับ อ้าวแล้วแตกมา300แล้ววาย2ดอกแบบนี้ครับผมแน่นอนว่าเข้าสิครับผม 1,080 แล้ววายมาให้อีกแล้วครับแต่ไม่มีเลขที่เข้าเลยครับผม กับ4หมุนมา เอาแล้วเข้ามาอีก 1,200 ครับแม่แตกหลักพันดีเหลือเกินนะผม แต่เสียดายวายมา2ตัวแต่ไม่เข้าเผาครับ เอาได้มาอีก300ครับผมแล้ววายมา2ตัวแบบนี้ให้แน่นอนโอ้โห 4,600 ครับผมครึ่งหมื่นมาแล้วครับ โอ้แล้วเสียดายวายอีก2ตัวเหมือน วายไม่เข้าเผา มาอีกครับผม750แล้ววายต้องเข้าเผาแล้วดอกนี้ครับผม 5,700 โอ้โห ไอ้เหี้ยวันนี้มันแตกหลักครึ่งหมื่นเยอะมากเลยครับผม โอ้หลายรอบแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหแล้วเข้าเมื่อ เข้า scatter เมื่อกี้นี่คือตอนนี้ win คือ 27,450 แล้วครับทุกท่าน กับสมุนที่เหลือครับมาดูก่อนที่จะสรุปนะครับได้มาอีก150แล้ววายเข้าดอกนี้ครับมาอีก240ครับ น่าจะแตกดอกใหญ่ๆหมดแล้วนะครับผม สุดท้ายของจริงไป หมดแล้วนะครับผมมาสรุปหน่อย ยอด win ยอด scatter ที่เข้าเมื่อกี้ครับทั้งหมดคือ 27,000 ครับ840ครับอ้าวว้าวนี่คือกำไรของเราล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าทุนของผมนี่ wallet ของผมนี่มันกลับคืนมาแล้วนะครับนี่ครับนี่โอ้โห สำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียเล้งลาบาดอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscriber นะครับผมให้กับเฮียเล้งด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็สามารถพูดคุยกันได้นะฮะที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากคุยเรื่องอะไรสอบถามมาเรื่องอะไรนะครับพูดกันคุยกันได้ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเฮียเล้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกท่านครับบ๊ายบายกันแล้วครับสวัสดีครับ